เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอะ
บอกว่าน้ำพริกเผากับกะทิ
อ๋อพริกเผากับกะทิต้องใส่ต้มมะขามด้วยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเอามะนาว
อืม
เอามะนาวใส่ใหม่ใส่ด้วย
น้ำพริกก็คือ พริกเผากับกะทิส่วนน้ำยาก็คือกะทิกับพริกแกง
มันต้องใส่ปลาน้ำยา
อันนี้มีถั่ว โอ้แต่พอแต่พอใส่ทุกอย่างแล้วมันก็ดูเยอะเหมือนกันเนาะ
มึงไม่ได้มาอะไรเลยแก
ลองกินนะ
ใช่
อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอหนึ่งอ่าหนึ่งรวงใส่ไป
ใส่คนไปคนไป มันจะได้เข้า
โอ้ยแหลกเลยอะ อ๋อต้องปั่นให้แหลกไปเลย
ใช่มันให้แรง เอาพอยาบก็ได้ แหลกก็ได้
แล้วแต่ย่าเลยย่าทำอ่ะ
จะจะได้เคี้ยวทั่วมั้งอ่ะ
อ่าแล้วแต่ย่าทำ
โอเค
หนูมีหน้าที่กินอย่างเดียวแหละแล้วก็คน
นั่นแหละคนไป เค็มหวาน
เปรี้ยวเค็มหวานต้องออกรสชาตินั้นเหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้มันเริ่มหอมแล้วนะ
หอมนั่นแหละลองชิมรสความออกอะไรไงเค็มหรือหวาน เค็มหวานเปรี้ยวนิดนิด นั่นแหละคนไป นั่นเอามัน
แต่อันนี้ดูทำง่ายกว่านู้นอ่ะดูทำง่ายกว่าน้ำยาปะ
ได้มันก็ง่ายมันก็แล้วแต่ทำ นั่นนั่นน่ะของถ้ากูทำน่าง่ายหมดทุกอย่างแต่ว่า
เอามันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันต้องออกเค็มนิดเดียวเหรอ
ใช่ยังไม่เปรี้ยวด้วยเดี๋ยวต้องเอาเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็ม เปรี้ยวหวานเค็มสามรสถั่วเขียว
ทุกเขียวคั่ว
เอาแล้วย่าได้ใส่ปะล่ะถั่วเขียว
ไม่ใส่ไม่ได้ซื้อมา
อ๋อถ้าใส่ถั่วเขียวจะอร่อยฝันนี้อ๋อมันจะมันจะหอม
ไม่มันจะหอมจะหอม
มันจะหอม
เอาคนที่ย่าจะไปเอาน้ำมะนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาจะเอามะนาวลูกใส่แล้วมันจะมาหอมเปลือกมะนาวมะนาวใส่สักลูกหอม
อ๋อแล้วก็ใส่ถั่วเขียวเพิ่มเพิ่มความหอมแล้วก็ใส่มะนาวเพิ่มความหอมอีกใส่เปลือกมะนาวเพิ่มความหอมอีก
ไงไอ้นั่นมันมีอะไรน่ะมะนาวกูใส่ไว้เมื่อวาน
โอ้ ว่าทำไมชอบกินว่าทำไมมัน ชอบกินอันนั้นอร่อยแล้วผสมกับน้ำยานะคือที่สุดแล้วมันดีมากแล้วมันต้องกินคู่กัน ถ้าแบบ น้ำยาอย่างเดียวบางทีมันก็อาจจะไม่อร่อยน้ำพริกเดียวมันก็อาจจะไม่อร่อยแต่พอผสมกันทั้งสองอย่างมันอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยตะโกน ย่าได้ซื้อแตงกวามาปะเนี่ย
ฮะ
ย่าได้ซื้อแตงกวาไหม
ไม่ได้ซื้อ
กินแตงกวามันดีอย่างนะเพราะว่ามันสดชื่นแล้วมันก็ช่วยขับโซเดียมในร่างกายได้รอให้มันจะใส่มะนาว
ต้องให้เย็นก่อน
รอเย็น
อืมรอให้เย็นเดี๋ยวเอาผักชีใส่
ใส่ ใส่ผักชี
ไปกินข้าวก็ลามีปลาเนี่ย
ใส่ผักชีแล้วก็
ไม่กินก็ไป
แล้วก็
เออมีปลาเนี่ยหาซื้อ
ใส่ใส่เปลือกมะนาว
เดี๋ยวเลือกเอาผักชี ไม่เอาต้นหอม
ย่าบอกว่าไม่มีคนซื้อขนมจีนเดินไปแล้ว
ซื้อมาแล้วเดี๋ยวนี้ใช้อะไรหมดได้ไหน
<laughs>
แต่ว่านกูแกล้งใช้นะว่าพอง เดินไปบ้านป้าแดงนะรู้ป้าแดงอยู่ที่ร้านเนี่ย ไป ปิดโทรทัศน์แล้วก็ไปเขาใส่ผักชีอย่างเดียว
อ่ะแล้วถ้าถ้าใส่ต้นหอมมาเป็นยังไงอะไม่อร่อยเหรอ
มันมันจะพาต้นหอมเนี่ยเดี๋ยวจะพาให้ เสียรสนะไม่ใช่ต้มจืดเนี่ย
อ๋อรสชาติมันจะเสียอ๋อผักชีมันก็จะหอมฟาง
ใช่ เมื่อก่อนยังใช้ได้มั่งเดี๋ยวนี้โอ้ยไม่ได้เลยแหละ ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้มัน
อ๋ออ๋อนี่ย่าหั่นไปแล้ว
อันนี้หั่นไว้แล้วแต่ต้องให้ละเอียดเขาหั่นละเอียดนะเพราะว่า
ย่าแล้วข้าวแช่ทำยากไหมข้าวแช่อะ
โอ้ยพอแช่ ต้องหุงข้าวให้สวยต้องล้างให้สะอาดทุกอย่างไม่มี ไอ้นี่เลย
ข้าวแช่นี่เขาใส่
เขาต้องล้างน้ำเยอะมากเลย
ข้าวแช่นี่เขาใช้เหล้าปะ
ใช้ทำไมเหล้าอ่ะเอาทำหา
อ่ะแล้วแล้วทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวได้เหรอ เปรี้ยวเหรอ
ข้าวแช่เอ้ยไม่ใช่ข้าวแช่มันเออข้าวหมากเปรี้ยว
เข้ามา
<laughs> อ๋อหนูอ๋อหนูนึกถึงข้าวหมากว่าย่าทำข้าวหมากหนูนึกถึงข้าวหมากว่าเออมันเปรี้ยวไม่ใช่เว้ยข้าวแช่ก็คือไอ้ที่มันมีเครื่องเคียงอ่ะ
ไอ้ห่านี่ เข้ามา อืม ใช่เขามีกะปิทอดมี
อ่า
ไอ้ ผักกาดผัดมี
อ่า
ปลากระเบนหวานผัดหวาน แหมมึงนึกว่ากูให้ให้กูทำข้าวแช่เข้ามาเพียงง่ายนิดเดียว
อ๋อหนูหนูนึกหนูนึกว่าย่าทำข้าวหมากหนูก็เลยถามว่าใส่เหล้าไหมเอ๊ะแล้วข้าวหมากเขาใส่เหล้าไหม
จะใส่ทำไมล่ะเดี๋ยวมันก็นั่นมันเองเพราะลูกแป้งเขามันนั่นอยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวมันเปรี้ยวด้วยลูกแป้ง เหรอ
บ้าเลย
หนูคิดว่าข้าวหมากเขาใส่เขาใส่เหล้าด้วยประมาณมันเปรี้ยว
จะใส่ทำไมอ่ะ
อ่ะเออมัน
เขาไม่ให้เอาทำบุญนะ บาปเขาบอกว่าพระแม่ฉันนะ หมอของเมาอะ
อ๋อของเมา
เขาไม่ให้พระทำบะทำบุญให้พระนะ
อืมข้าวหมากอะเหรอ
ใช่คนไม่รู้ว่าเอาเข้ามาไปทำบุญเนี่ย เขาไม่ให้เอาเข้ามาไปทำบุญ
อ๋อ
เพราะว่า
อ่ะแล้วข้าวหมากมันมีส่วนผสมอะไรมั้ง
ไม่รู้มันเขาทำมาแต่ลูกแป้งเราจะเห็นไหม
ไม่ย่าย่าเคยทำเปล่าข้าวหมากอะ
เป็นไรกูทำแตกด้วย
<laughs> อ่ะหนูไม่เห็นย่าทำแล้วอ่ะ
โอ้ มันทำแล้วมัน ใครจะกินล่ะ
แล้วมันเปรี้ยวจากอะไรอ่ะ
บอกว่าเปรี้ยวจากลูกมาอีฮานี่
อ๋อมันมีลูกหมากกับข้าว
ลูกแป้งลูกแป้ง
อ๋อลูกแป้งกับข้าวสองอย่าง
เออ
อ๋อ อ๋อมันก็เลยเปรี้ยวจากลูกแป้งอ๋อ
ใช่ลูกแป้ง
อ่ะแล้วถ้าเราใช้ลูกแป้งอ่ะถ้าเราใช้ลูกแป้งอ่ะเราเอาไปถวายพระได้ไหม
เอาลูกแป้งไปถวายพระพระจะฉันได้ยังไงล่ะ
ไม่ใช่ก็ทำข้าวหมากไง
เข้ามาบอกว่าไม่ให้ช้าไม่ให้พระฉัน
อ๋อ อ๋อคือให้ไม่ได้เลย
ใช่
เพราะว่ามันมันเหมือนเป็นของมึนเมา
เขาไม่ให้พระหรอก
อืม
แต่บ้าบางคนไม่รู้ว่าเอาไป เขาห้ามแต่พระก็ชอบอยู่แล้วแหละ
แล้วมันเมายังไงอะก็มันไม่ได้ใส่เหล้าอะ
ไม่ได้ใส่เหล้ากับมัน เป็นที่ เป็นที่ลูกแป้งเขาว่ามัน ยังไงไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างเราจะรู้ไหมล่ะ
อ๋อ
เพราะมันเปรี้ยวด้วยลูกหมากลูกแป้งนั่นแหละ
อืมอืม
แป้งเขามานั่นแหละ
แล้วเราใส่เปลือกไหม
ใส่ไปเลยเนี่ย
อ๋อคือ
แต่มันเม็ดไม่เอาเนี่ยแม่อยากกองเม็ดอยู่เนี่ย
ใส่ไป อืม
เนี่ยเอาเม็ดเอา
งั้นถ้าลงเข้าไปก็กินไปเถอะ
ใช่
ก็ไปเอาออกทีหลัง เนี่ยเห็นไหมพูดปุ๊บเห็นไหมเห็นเป๊ะเห็นเม็ดเลย
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อยู่
ไม่ใช่ที่มือนะไม่ใช่ที่มือนะข้างในอะ
อยู่นี่อยู่นี่ตกมา มันออกหน้ามือกูจะ
น่ะเห็นไหมหน้าแล้วก็ลงไปผสม ผสมเสร็จก็นู่นน่ะกินอร่อยอีกที่มืออย่างเงี้ย
อยู่นี่นะอยู่นี่
เนี่ยอุ้ยเอามาโอ้โห
มัน ตกไปแล้วช่างมันเถอะ โอ๊ย แดกเป็นไรแค่ เม็ดมะนาวแล้วก็ใช้ของคิดตายมันสักหน่อย
เขากิน
โอ้
ก็กินก็กินกันที่ไหน มีหญ้าแล้วใส่เอาไว้ให้คนอื่นกิน
ก็อยากจะกินก็กินไปเลยถ้าไม่ได้ก็เอาออก ได้แล้ว ก็ไม่เห็นแล้ววะ
ก็หญ้าหมุนเยอะไปอะคนไม่เห็นแล้ววะ ปรุงไปปรุงมาไม่อร่อยแล้ว
เปรี้ยวหนำไง
อ๋อ
มันต้องแก้
ใครดวงซวยก็นั่นอะได้เม็ดไป ก็ไปเอาออกเองแล้วกัน
มา มาไอ้ยาคนให้มันตาล อะไรไร
น้ำพริกดูง่ายมากเสร็จแล้ว
ขนมจีนยังไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยวก็มามันก็ลอยมาขนมจีนอะ
อืม โอเคเลย
ได้แล้วใช่ไหม
ได้
ย่าต้มไอ้นี่ยังไงเนี่ย
ต้มอะไร
เนี่ย
ปลาร้าเหรอ
อืม
ต้มตั้งนานแล้วอะกอง
ไม่ใช่ต้มยังไงต้มยังไง
ก็เอาน้ำเติมไปก็ต้มเคี่ยวให้มันลวกไอ้ก้างเปื่อยกอง
อ๋อแล้วก็กรองอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่พอผสมกันแล้วมันอร่อยนะ
ชิมไหมล่ะเอา
ไม่ชิม
ช้อนนั่นชิม
ไม่ชิม
มึงก็อาบน้ำอาบท่าไปซื้อขนมจีนไป
อุ้ยทำไมต้องอาบไปชุดนี้ไม่ได้หรอ <laughs> ชุดนอน
แล้วมึงจะไปอย่างงี้มึง กูเห็นแล้วกูยังขัด ยังยังดูไม่ค่อยได้เลยมึงจะใส่เลย เออ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวรอก่อน
ใช่
แต่มันน่ารักไอ้หลายน้องหมี
แล้วมอง สีมันสีขาวไม่ใช่เลยแก
มันเป็นสีขาว
แล้วนี่มันสีอะไร
สีเหลือง
สีช้ำเลือดช้ำหนองอะ
ใส่จะเหลืองอะ
ก็ถูก
มันก็ดูใหม่นะดูเดี๋ยวเห็นไหม มันก็ดูใหม่ไม่ได้ดูแบบว่าเก่า
อืมยังใหม่อยู่เลยมองแม้แต่อา
ๆเออ
เล่ ก่อนนั้น
เนี่ยอันเนี้ยไม่มีความว่ายืดแล้ว ใช้
เออนะ ควรจะแบบนั้นแหละมึงอะ เออเชี่ย เออควรจะใส่แบบนั้นเลย กูไม่ไหวกับมึงแล้วกูว่าเอ๊ะกางเกงตัวนี้มันทิ้งยังไงมึงไม่เอาหรือว่ามึงลืม กูถึงถามมึงอะนะ
มันขาดอันนั้นมันขาด แต่ว่าอันนี้ไม่มียางยืดเลยนะหนูก็เลยเอาอันนี้มาติดนะเห็นไหม เนี่ยใส่ยางยืดให้หนูปะล่ะ
ยังไม่ว่าง
แต่มันไม่มียางยืดแล้วอะยางมันอะเพราะว่ามันน่าจะเก่ามากแล้วอะมัน
ยางมันตาย
นั่นแหละมันไม่ยืดแล้วทำไมมีพุงเงี้ย อ๋อไม่ใช่พุง
ไอ้นี่ รัดไอ้นี่ปวด
แต่เหมือนพุง
ปวดเนี่ย ปวดเมื่อคืนกูปวดนอนแทบไม่หลับเมื่อเช้ากูนวด
อืม
กูเอาเครื่องปลาเอาปลานวดตีนนวดขา นวดหลังกูปวดนอนแทบไม่หลับเมื่อคืนเนี่ย
แต่เมื่อเช้าได้ยินเสียงไหมนะตีแบตอะ
เมื่อเช้ากูเรียกกูนอนอ้าปาก พาก็พูดไปเนี่ย ปากเบานี่กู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 ขำนะกูยิ้มคนเดียวกูว่าจะเรียกดีไม่เรียกดีวะ เรียกเถอะเดี๋ยวไม่ตีเดี๋ยวไม่ได้ตีเดี๋ยวกูเลยเรียกกูปลุก ถามว่าจะตีไหมไม่ตีก็บอกมายังไม่ชงกาแฟแล้ว พอเสร็จแล้วค่อยมาชงกาแฟกินเขาบอก ตีก็ได้เอาตีก็ได้ก็ มา เพราะว่ามันไม่มีลมมาเพราะเย็นนะลมทั้งนั้นแล้วจะให้กูตีเก็บแต่ลูกอะแล้วตัวเองก็ ถอยขึ้นไปบนลกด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 กอยู่ข้างบนนู้นนะลูกอะเงินหน้าถอยเลยตีลูกกับมึงเอ้ยอะไรวะ เมื่อเช้าตีฮื้อตัวเองแล้วมองไม้ใหญ่ เลยบอกว่า กระตาเราว่าต้องให้เล็งไปสิเล็งให้ตรง ไม่ใช่ไปมองไม้ ต้องตาเราด้วย